ไปดูบรรยากาศในต่างจังหวัดที่ปั๊ม ปตทที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากก็ร่วมโครงการรวมพลังซื้อข้าวจากชาวนาที่เปิดโอกาสให้พี่น้องชาวนาไปขายข้าวในปั๊ม ปตทที่เข้าร่วมโครงการเอามาขายให้กับผู้บริโภคได้โดยตรงครับปั๊มไม่คิดค่าใช้จ่ายเพื่อที่จะช่วยให้ระบายข้าวออกสู่มือผู้บริโภคได้เร็วที่สุดล่าสุดมีพี่น้องชาวนาในอำเภอแม่สอดนำข้าวมาวางจำหน่ายแล้วขายถูกกว่าราคาตลาดส่งตรงถึงผู้บริโภคโดยตรงไปขายกันที่ลานจอดรถปั๊มน้ำมันปตทถนนสายแม่สอดตากติดวงเวียนใหญ่ประชาชนทราบข่าวก็พากันมาซื้อเพราะว่าราคาก็ดีด้วยสองชั่วโมงก็หมดแล้วครับ
ค่ะด้านสหกรณ์จังหวัดอุตรดิตถ์คุณถาพร ณ นคร และก็นายประพันธ์มายันยงผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรเมืองอุตรดิตถ์จำกัดพร้อมกับเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่ไปตามร้านค้าชุมชนระดับหมู่บ้าน หกสิบห้า ตำบลของอำเภอเมืองอุตรดิตถ์นะคะเพื่อนำเอาข้าวสารบรรจุถุงขนาดต่างๆที่แปรรูปมาจากโรงสีของสหกรณ์การเกษตรเมืองอุตรดิตถ์จำกัดไปฝากขายจัดส่งในราคาถูกเพื่อที่จะให้ชาวอุตรดิตถ์ได้บริโภคข้าวของชาวนาเป็นการช่วยเหลือชาวนาในภาวะที่ข้าวราคาตกต่ำค่ะซึ่งคุณประพันธ์บอกว่าอำเภอเมืองอุตรดิตถ์นี่เป็นแหล่งอู่ข้าวอู่น้ำที่สำคัญของจังหวัด หนึ่งหมื่นสามร้อย ครอบครัวเลยค่ะที่ปลูกข้าวและแต่ละปีนี่ก็ให้ผลผลิตมากถึง แปดหมื่นหกพัน ตันหรือกว่า สี่หมื่น ตันของข้าวสารนะคะทางสหกรณ์การเกษตรเมืองอุตรดิตถ์จำกัดได้รับซื้อข้าวเปลือกทุกเม็ดตันละ หกพันสามร้อย บาทเป็นอย่างต่ำเพื่อที่จะนำมาแปรรูปแล้วก็บรรจุถุงขายต่อไปค่ะเบื้องต้นนี้เน้นการเปิดตลาดตามร้านค้าในชุมชนระดับหมู่บ้านอย่างน้อยหมู่บ้านละหนึ่งร้านค้าจะได้กระจายข้าวคุณภาพให้ชาวอุตรดิตถ์ได้รับประทานในราคาถูกๆนะคะเดือนละ หกสิบ ตันข้าวสาร โดยได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากร้านค้าค่ะและก็เตรียมที่จะขายพื้นที่เพิ่มอีก แปด อำเภอของจังหวัดอุตรดิตถ์โดยมีสหกรณ์เมืองอุตรดิตถ์จำกัดเป็นต้นแบบการแก้ไขและก็ช่วยเหลือชาวนาค่ะ